ชาวราศีกันย์นะฮะดวงดีๆครับครึ่งเดือนแรกธันวานะฮะหนึ่งถึงสิบหกธันวาครับเข้าสู่เดือนสิบสอง เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะฮะ ปีนี้เอาเรื่องกันนะ ทุกๆราศีเลยนะฮะโอเคครับมาเรื่องเด่นนะครับ คือเรื่องของงานก่อนนะฮะช่วงนี้ มุมดาวการงานเป็นเรื่องของการ อาจจะเดินทางบ่อยขึ้น มีงานเร่งรัดบ่อยขึ้น มี ดวงจะเรียกว่าคนนะฮะจับจ้องจับตาจับผิดนะหรือบางทีเจองานเรียกว่าแข่งกับเวลาบ่อยขึ้นนะฮะ ข้อดีคือการเจรจาติดต่อต่อรองเด่น การพูดคุยการแก้ปัญหาการแก้เกมเก่ง การจัดการปัญหาหรือจำเป็นต้องเจรจาเรื่องสำคัญบางทีอาจจะต้อง มีเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะเก่งมากนะครับ ก็เรียกว่ายังพอจะเข้าทางเรานะฮะในเรื่องต่างๆข้อดีครับในช่วงนี้คือบางทีถ้าเราตั้งใจนะฮะอยากจะทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะฮะก็สามารถทำได้นะเผื่อมีไอเดียความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวนะครับ เป็นพิเศษนะฮะจุดนี้สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีข้อดีนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของ คำพูดการคุยการไหว้วานให้ใครช่วยเหลือ การทำเอกสารทำสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรม หรือบางทีมันมีโชคฟุกๆนะครับ ในเรื่องของการงานนะฮะแล้วก็ภารกิจต่างๆ จังหวะดาวมันดีนะครับในเรื่องของการหารายได้พิเศษนะเออเพื่อนเพื่อนจำเป็นว่าต้องใช้เงินในส่วนใดก็ตามนะครับผมดูว่ามีโอกาสที่ มีเงินเข้าแล้วก็มีเงินพิเศษเข้านะฮะหรือแม้แต่การเจรจาเรื่องสำคัญก็เข้าทางแล้วนะ เรียกว่าแต่ว่ามันเหนื่อยนะมันก็มีอะไรให้ลุ้น ตลอดเวลานะฮะแต่สุดท้ายก็จะได้เงินใน ส่วนนี้มานะครับเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ มีโอกาสอะไรมาอยากทำอยากเคลียร์อยากคิดอยากแก้อยากลงมือนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษ มันมีจังหวะดาวครับอย่างหนึ่ง ในเรื่องของคนนะครับช่วงนี้ระวังคนจับผิด ช่วงนี้ระวังคนอาจจะหาเรื่องอ่าหรือว่าคนทำให้เราเดือดร้อนนะครับนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นทำอะไรก็ตามถ้าต้องมีเรื่องคนเข้ามา จะดูยุ่งยุ่งวุ่นหน่อยนะครับหรือบางที เจอคำสั่งด่วนนะครับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชา ลูกพี่รุ่นพี่มีคำสั่งด่วน วานให้ช่วยวานให้แก้วานให้ทำอะไรเป็นพิเศษ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เทลิถ้าดูนะฮะช่วงนี้ มันมีข้อดีคือถ้าเรากำลังลุ้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานนะเออมันมี ข่าวดีนะครับในท้ายที่สุดนะฮะอ่า แต่แน่นอนครับว่า มันไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะฮะมันก็จะยุ่งๆหน่อยแต่สุดท้ายมันก็จะได้ในสิ่งสิ่งนั้นมานะครับ ต่อมาครับเรื่องของ แต่ว่าการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ บ้านนะครับ บ่อยขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องเรื่องของคนในครอบครัวบ่อยขึ้นนะครับช่วงนี้จะมีเรื่องยุ่งๆแบบนี้แต่ว่าข้อดีคือสามารถจะหมุนช็อปใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือรายจ่ายเยอะแต่รายรับหมุนได้ มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้โชคฟลุก มีโอกาสได้ เรียกว่ากำไรหรือเงินคงค้างค้างคาจากไหนก็ตามนะฮะโอเคกลับเข้ามา หรือใครที่แบบจะเคยกู้เคยยืมอะไรก็ตามช่วยนะถ้าไปตามเรื่องตามราวตามงาน ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวที่ดี ทีนี้ครับ มุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับอากาศทำให้ป่วย แล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับ จะเป็นเรื่องของอาหารทำให้ป่วยนะฮะท้องบูดท้องเสียกรดไหลย้อน แล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆฉะนั้นช่วงนี้ safe safe เรื่องของอาหารการกินแล้วก็ ร่างกายเนาะอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะฮะเดี๋ยวจะมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะครับ แล้วก็ประการต่อมาจริงๆมีข้อดีคือ สมมติว่าถ้าอยากให้ใครช่วยเหลือจะมีคนช่วยหรือมีโอกาสได้เงินฟลุกๆนะฮะทางใดทางหนึ่งนะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าเออทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีเกณฑ์การได้ซื้อของถูกใจของที่อยากได้เป็นพิเศษนะฮะในช่วงนี้ก็ ถือว่าดาวมันเด่นนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ ข้อดีอย่างนะฮะเรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้มีดวงมีเสน่ห์เวลาคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบ คุยแล้วมันสามารถสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนละ เราความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีโอกาสที่ คนที่มีคู่แฟนนะช่วงนี้ครับ มีโอกาสที่จะ มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันหรือมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพียงแต่ว่า มันคงไม่ได้ไปไหนด้วยกันทุกทริปนะบางทีต่างคนต่างยุ่งบอกแล้วครับว่าช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงที่ เรางานจะยุ่งเยอะส่วนเขาก็ไม่แพ้กันนะฮะ ก็อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้าง อาจจะ ขอให้เราเราขอให้ ช่วยเหลือดูแลไปหาไหนหรือว่าพาไปไหนคือบางทีมันไม่ได้ตามใจนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ยืนหยัดด้วยตัวเองก่อนนะฮะโอเคนะเดี๋ยวคาดหวังแล้วผิดหวังและเสียใจ โอเคครับช่วงนี้ทำอะไรด้วยตัวเองก่อนนะฮะแล้วโอเคค่อยไปขอให้ช่วยนะฮะแล้วก็ต่อมา เรื่องของ ท่านอยู่ต่างประเทศนะฮะจังหวะดาวมันเด่น มีดวง ได้ทำอะไรใหม่ๆมีดวงแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จมีดวงการเจรจาคืบหน้า แต่ต้องระวังอารมณ์ที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงระวังเรื่องของครอบครัวนะฮะมีดวงป่วยไข้ไม่สบายหรือ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัว จะสูงเป็นพิเศษนะฮะ เรื่องของเลขมงคลครับมีนี่ครับ เก้า สาม สอง หนึ่งนะฮะเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขห้า สีครับมีสีฟ้า มีสีเหลืองมีสีเขียว แล้วก็มีสีขาวสีที่เลี่ยงๆหรือมันไม่ค่อยใช้คือสีชมพู วันที่ดีครับ มีวัน พุธนะฮะวันพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ติดติดขัดขัด คือวันอังคารนะครับแล้วก็ ท่านที่มีโอกาสอะไรใหม่ๆมานะฮะให้คว้าไว้นะผมเน้นย้ำช่วงนี้มันมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่เออเราอยากทำ ลงมือทำเราอยากทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆ ลงมือนะฮะหรืออยากหาข้อมูลใดพิเศษ ช่วงนี้หาหรือค้นคว้าได้นะฮะ แล้วก็จังหวะดาวในเรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขัน ช่วงนี้ถือว่าน่าพอใจ มีข่าวดีๆที่เราไม่คาดคิดหรือมีโอกาสได้คะแนนที่น่าพอใจหรือมีคนช่วยเหลือนะครับอันนี้คือเป็นจังหวะดาวที่ดีแล้วก็ประการต่อมา เรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเออช่วงนี้เด่นนะฮะ มี ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยเหลืออ่าหรือบางทีอาจจะมีข่าวดีๆให้ชื่นใจ มีอะไรที่เออไม่คาดคิดนะฮะก็เรียกว่าจังหวะดาวมันเด่นนะครับ ในเรื่องของคนใกล้ตัว บางทีเราจะเห็นความเจริญเติบโต วุฒิภาวะหรือไหวพริบนะฮะของลูกหลานบริวารของเรานะครับที่เด่นขึ้นมานะฮะ แต่ต้องบอกนะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิกในบ้าน หรือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้จะสูงขึ้นเป็นพิเศษก็ safe safe เอาเนาะ ก็โอเคครับโชคฟลุกมีนะฮะมีโอกาสได้โชคฟลุกหรือว่าโชคที่คาดไม่ถึงนะฮะ อย่างที่บอกฮะตอนแรกว่า อะไรก็ตามที่ไม่คิดว่าจะได้จะได้นะฮะหรือบางทีลุ้นอะไรบางอย่างก็มีเกณฑ์สำเร็จครับแต่มันก็ได้มาด้วยความเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับโอเคต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าบุปการีนะฮะช่วงนี้ก็ดูแลท่านนิดนึงนะฮะระวังท่านป่วยไข้ไม่สบายนะให้ safe safe ร่างกายท่านนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ระยะนี้ สิ่งที่เตือนนะฮะช่วงนี้เข้าของเครื่องใช้นะครับระวังมันแตกหักเสียหายสูญหายนะครับ แตกหักร้าวพังนะหรือว่าเอาของ มีค่าของมีราคาออกไปนอกบ้านเนี่ยต้องระวังนะครับบางทีแบบหลุดหลงลืมขโมยขโมยพวกนี้นะฮะก็เลยต้อง safe นะครับแต่ข้อดีเดี๋ยว ถ้าหายก็จะหาเจอนะฮะแล้วก็ จุดเด่นอย่างคือผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนๆครับ มุมดาวสุดท้ายผู้ใหญ่ผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ช่วงนี้นะครับ จะเมตตานะฮะมีอะไรก็ พยายามนึกถึงสิ่งดีๆนะครับหรือว่า อาจจะเป็นช่วง อธิษฐานจิตนะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนร้อนใจนะฮะเออมันเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสสำเร็จด้วยนะครับโอเคครับกลายเป็นว่าช่วงนี้เอาแต่ว่า เตือนนี่ครับช่วงนี้นะ ใครที่กำลังมีเรื่องร้อนใจหรือกังวลใจอะไรที่สุดนะฮะ เดี๋ยวจะมีข่าวดีครับ โอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ